เขาชอบกินเป๊ปซี่เป็นชีวิตจิตใจ
เดินจะเดินไม่ไหวอ่ะไหว อ่า เขาเหรอ
เออ เห็นเห็นว่าเห็นเห็นตามที่ตามที่เป็นข่าวอะบอกว่าไปไม่ว่าจะเป็นสอนอไหนหรือเป็นสอนอที่ไม่รู้จักก็แล้วแต่ถ้าไปปุ๊บจะต้องมีนายโทรไปบอกแล้วต้องเตรียมน้ำเป๊ปซี่มาถวาย
ใช่เขา ก็ถูกต้อง
โอ้โหเขาเป็นใครอะ
ต้องมีน้ำเป๊ปซี่ไม่งั้นไม่ได้
เขายิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมใช่ต้องมีน้ำเป๊ปซี่ไม่งั้นเขาไม่ไป
โอ้โห
เขาก็ต้องทำข่าวให้กับตำรวจไง
อ๋อ คือเอาง่ายๆเป็น
เขาต้องทำข่าวให้กับตำรวจ
เป็นข้างไข่ตำรวจ
อ่าก็ต้องเป็น
อ๋อเลยได้รับสิทธิพิเศษ
เด็กข้างไข่ให้ตำรวจ
เลยได้รับสิทธิพิเศษต่างๆใช่ไหม
อ่า
โอ้โหสุดยอดมากเลย
มันก็ได้แบบสิทธิพิเศษจากตำรวจ ตำรวจก็จัดให้ตำรวจก็จัดให้เต็มที่ ตำรวจก็ไม่กล้ายุ่งไง
รู้สึกว่าใช่ใช่ เขาเขาเนี่ยสนิทกับ กับทนายตุ๋ยด้วยเหรอ
ฮะ
เขาสนิทกับทนายตุ๋ยที่เป็นทนายให้กับคุณแซนด้วยเหรอครับใช่ไหม
เขาสนิทสนิทสนิท สนิทสนิททนายตุยสนิททนายเดชา
เอ้า แล้วพี่เดย์เขาอยู่ฝั่งฝั่งโจทก์พี่เดย์อยู่ฝั่งโจทก์ใช่ไหมฝั่งแม่แตงโมใช่ไหม
เอ่อ ไอ้ถั่วดำอ่ะใช่
เออแต่ทำไมไปปกป้องคนที่เขาจะเอาผิดด้วยก็คือปกป้องภาคหนึ่งใช่ไหม
อืมถูกต้อง แต่จะไปปกป้องเขาทำไม
ทำไมเป็นอย่างนั้นไป
จะไปปกป้องเขาทำไม
สัน สันนิษฐานได้ไหมว่าคุณแม่ได้จ่ายตังค่าทนายหรือใครจ่ายตังค่าทนายแทนคุณแม่หรือเปล่า
ใครจ่ายค่าทนายคนแทนคุณแม่ ก็ ก็น่าจะตำรวจอะ
อืม
น่าจะตำรวจเป็นคนจ่าย
เกี่ยวกับเรื่องเงินสี่แสนได้ไหม
ค่าทนายแทน อ่า น่าจะเป็นคุณแม่ คนที่แค่รับเงินเนียนเดียว แต่ไอ้พวกเนี้ยที่จ้างเนี่ย
โอ้
ก็จ้าง ทนายเดชาจ้างทนาย ให้กับคุณแม่แล้วก็เออให้คุณแม่อยู่นิ่งๆเฉยๆ ทนายเดชาก็
คือคุณ
ไม่ได้อะไรมากกับคุณแม่ก็ถึงไม่ไปว่าความให้ไง ไม่งั้นมันจะไปว่าความแล้ว
อ๋อ สวัสดีคุณน้ำฟ้านะฮะ ทุกคนวันนี้วันนี้ประมาณห้าหกโมงบังแจ็คขึ้นไลฟ์นะทุกคนบังแจ็คขึ้นไลฟ์นะครับเปิดเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องสสสอบตกนะครับเดี๋ยวเราก็ไปฟังกันแล้วก็เกี่ยวกับเกี่ยวกับภาพ ที่อยู่บนจอผมด้วยแม้ที่ผมขึ้นสไลด์ไว้ให้ดูเนี่ย นะครับบังแจ็คก็จะมาพูดถึงภาพตัดต่อ นะฮะตรงนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เขากำลังได้ยินเสียงไหมเขากำลังปริ้นเอกสารอยู่
โอ้เยอะมากวันนี้
เห็นไหมเนี่ย เออเห็นไหมเนี่ยเขาโอ้โหบังแจ็คเขาเตรียมข้อมูลไว้ให้ทุกคนเลยนะ ทุกคนต้องเข้าไปฟังนะฮะ
วันนี้ข้อมูลเยอะ เราก็ต้องเราก็ต้องเอามา เปิดเผย
ใช่ใช่ผมว่าบังอะทำถูกแล้วครับทำถูกแล้วก็คือเวลาเวลาพูดเนี่ย เอาให้ไอ้พวกที่มันเคยโจมตีเราเมื่อก่อนอะโจมตีบังสมัยก่อนอะเข้าใจไหมที่ว่าอ่ามีการกลั่นแกล้งกันหรือไม่ก็แล้วแต่นะฮะที่บอกว่าบังพูดมั่วไม่มีข้อมูลคือเนี่ยทีเนี้ยพูดด้วยข้อมูลแล้วก็หลักฐานมาโชว์อย่างเงี้ย
อ่า
เอาให้พวกมันลิ้นขาดไป
เราต้องเอาเอาหลักฐานมายืนยันตลอด ไม่งั้นไอ้พวกนี้เดี๋ยวมันจะหาว่าเราไม่มีหลักฐานเรามีแต่น้ำลายไม่มีเนื้อ
ใช่ครับ มันจะได้ไม่กล้าพูดกันอีกไงว่าโอ้โห บังไม่มีข้อมูลพูดมั่วพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยยังไงเขาโชว์ข้อมูลข้อมูลเขาโชว์ภาพโชว์หลักฐานหลักฐานอะไรเวลาเขาพูดประกอบในการพูดด้วย
อ่าเราต้องมีหลักฐาน ไม่งั้นจะ พูดไม่ได้ไง
แต่ผมเห็นมันมีอยู่คนเดียวนะบังที่แบบมันมี อยู่ตัวเดียวเลยนะที่แบบใน TikTok นะที่ผมเห็นอยู่ที่ว่าไลฟ์สวนสวนกับเขาหน่อยอะ อะไร เป็นหัวโปกที่เป็นแบบ แอล จี บี ที คิว หรือเปล่าใช่ไหม
ไอ้คนที่เคยเปิดรับบริจาคเหรอ
<laughs> คนที่วันสิบเอ็ดคนอ่ะ
ใช่ไหม
สิบเอ็ดคนสิบเอ็ดคนที่เราเข้าไปวันนั้นแหละ
อ๋อ ไอ้กระเทยแก่ อ๋อ อ๋อไอ้กระเทยแก่นี่เอง
ใช่ แล้ว <laughs> ข้างล่างขำใหญ่
ไอ้กระเทยแก่เนี่ยเราต้อง
เราเราเราต้องเราต้องสอนเขายังไงดีอ่ะบางบางจะต้องสอนคนนี้ว่ายังไงสอนกระกระเทยแก่คนนี้ว่ายังไงดีอ่ะอันนี้ไม่ได้เหยียดเพศกันนะฮะก็คือเป็นบุคคลก็คือเขาระบุตัวตนไป
กระเทยแก่นั้นน่ะกระเทยแก่นั้นมันจะต้องมันต้องมีตัวตนของมันนี่ แต่ไม่รู้ชื่อมัน ไม่รู้ชื่อมันชื่ออะไรนะแต่เราไม่อยากจะพูดชื่อมันไงเราไม่อยากจะให้ค่ามันไง
ใช่ เหมือนยิ่งพูดยิ่งทำให้มันมีมีก็เหมือนไปคอมเมนต์หน่อยเดียวเห็นไหมจากคนดูห้าคนขึ้นเป็นสิบเอ็ดคนพอเราออกมากลับไปดูอีกทีคนดูมีอยู่สี่ห้าคนเหมือนเดิมอ่ะ
คนก็ลงไปเหมือนเดิมลุงคุณก็หาลุงคนก็เขาก็หายไปไง
ใช่
เขาก็ไม่อยากจะนั่งฟังอ่ะ
ตาเหลือกตาเหลือกเงียบไหมบังหลังจากที่บังออกมาพูดเรื่องนี้ไปตาเหลือกเงียบไหม หลังจากที่บังมาเปิดข้อมูลของตาเหลือกไปตาเหลือกเงียบ
ไม่รู้ไม่ได้ตามมัน
เออผมไม่เห็นผมไม่เห็นผม
ไม่ได้มันไม่ได้ฟังนะไม่ได้ดู
เออผมเห็นเงียบๆไปเลยปกติจะต้องออกมานู่นนี่นั่นแต่แต่ไม่ไม่เงียบไปเลยอ่ะเงียบเลยเนาะตั้งแต่โดนเปิดอะเนาะ
เหรอ
เออเงียบไปเลยอะ
ไม่ได้ฟัง ไม่ได้ไม่ได้ฟังเลยนะ
แม้แต่ทนายส่วนตัวเขาทนายตรงทนายตุ๋ยก็ดูเงียบๆไปนะ
ว่า ทนายเขาก็ต้องให้เงียบอยู่ดี
แต่ที่จะออกมาที่ที่ที่จะออกมาสวนที่แรงๆที่สุดอะสวนตลอดอะสวนทุกดอกก็จะมีอยู่คนเดียวเลยตอนนี้นะก็คือพี่ถั่วดำนั่นแหละ
ทนายก็ต้องให้เงียบอ่ะ ไอ้กระเทยแก่ หรือไอ้ถั่วดำ
พี่ถั่วดำด้วยคน เออ
ไอ้ถั่วดำมันเป็นอ่ะเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ จริงๆอายุป่านนี้นะต้องกวนสวดมนต์แล้วก็นอนหลับ
เออ แต่เหมือนเหมือนเขาจะรู้ดีทุกเรื่องเลยนะบาง
รู้ดีรู้ดียกเว้นตัวเองไอ้ถั่วดำ
รู้เรื่องคนอื่นแต่ยกเว้นรู้เรื่องตัวเองใช่ไหม
ใช่ มันไม่รู้ไงมันคิดว่ามันไม่ไม่เคยพลาดไงแต่ว่ามัน มันพลาดแต่ว่า ประเด็นอะ เรื่องของมันเนี่ยคนที่เปิดได้ก็คือตัวผมเป็นเป็นคนที่เปิดได้คนเดียว แต่ถ้าคนที่อยู่เมืองไทยเขาเปิดไม่ได้ไง
ใช่ครับ
คนที่อยู่เมือง
ใช่ใช่มันคือคือเมืองไทยเนี่ยใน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 การแสดงออกหรือว่าในการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันมันผิดกฎหมายผิด พี เอ พี ดี มันก็จะมีการฟ้องหมิ่นประมาทกันแต่ถ้าเป็นเมืองนอกมันจะเป็นอ่าสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นใช่ไหม
ใช่ เราก็เปิดได้เต็มที่
ก็ก็ต้องพึ่งบังแล้ว
แต่ถ้า แต่ถ้าคนที่อยู่ไทยเขาก็เปิดไม่ได้เดี๋ยวเปิดไปปุ๊บเดี๋ยวไอ้หานี่มันจะไปฟ้องเขา เดี๋ยวไอ้หาเนี่ยจะไปฟ้อง
คือพี่พี่เบนก็บอกว่าหลายอ่าตอนนี้หลายคนที่ถูกบังแจ็คเปิดโปงใช้ชีวิตอยู่ยาก
<laughs> พี่เบนบอกอ่ะ
เออพี่เบนพี่เบนก็บอกว่าหลังจากที่บังแจ็คเปิดโปงไปหลายๆคนอ่ะใช้ชีวิตอยู่ยาก
เดี๋ยวอีกหลายอีกหลายตัวจะตามมาพี่เบนไม่ต้องห่วง เดี๋ยวมันจะมีอีกหลายตัวจะตามมา ตอนนี้เปิด ข้อมูลวันนี้เปิดข้อมูลเกี่ยวกับสสสอบตกเดี๋ยวมันจะออกมาหน้าด้านอีกไหม มีแต่คุณบอกว่าให้ท้ายสสสอบตกว่าให้มาแข่งปีเกอ่ะ แจ็คบอกว่าแจ็คอาจจะไม่มี back แต่ว่าแจ็คไม่ปฏิเสธหรอกมันจะอยากจะรับคำท้าแจ็คอะแจ็คยินดี กติกาผมง่ายมากใครแพ้ สมมติมันแพ้มันก็ต้องโกนหัวโกนคิว และโกนโกนหนวด นั่งขอโทษพวกผู้ใหญ่พี่สุนที่อะไรต่างๆนานาที่มันพาดพิงไว้ แต่ถ้าผมแพ้ มันจะตั้งกติกาอะไรมา ที่ไม่ใช่อุบาทเกินผมก็รับได้หมด
โอ
ผมก็จะทำตามก้ติกามัน
คือเอาเล่นเป็นเกมแข่ง พี เค แข่งกันอะเนี่ยนะใครใครชนะก็ชนะ พี เค ก็มีมีสิทธิ์ที่จะจะทำโทษกับอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ ผมก็พร้อมรับคำท้ามัน ไม่มีปัญหา
แต่ผมเห็นเขาชอบ
แต่มันอาจจะกล้ายอมรับคำท้าเราหรือเปล่า
พีเคอยู่นะเขาเขาน่าจะเขา เขาน่าจะเขาน่าจะชอบอยู่หรอกมั้งผมเห็นเขา พี เค อยู่เรื่อยนะกับสาวสาวสาวๆนะผมเห็น พี เค บ่อยมาก ผมเห็น พี เคบ่อยมากอะกับสาว
เอาเหรอ กับสาวๆเขาพีเคบ่อย แต่กับเราเนี่ยเขาจะไปพีเคเปล่า
ๆใช่ใช่ใช่ อืมนั่นน่ะเด็ก มีใครอยากถามอะไรบังไหมเดี๋ยวผมจะได้ถามบังให้
แต่
ชื่อวอ หรือชื่อตอ วอแหวนฮะ วอแหวนวอแหวน อ่าห้าโมงประมาณห้าถึงห้าสิบห้าสิบห้าในไอ้สิบเจ็ดนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาเนี่ยบังจะไลฟ์ขึ้นไลฟ์เอง นะครับแล้วก็จะมาพูดถึงนะครับ
อืม
วอแหวน แล้วก็ภาพตัดต่อที่อยู่ข้างบนจอผมด้วย
จะพูดถึงเรื่องไอ้ จะพูดถึงเรื่องไอ้ตาเหลือกแล้วก็ภาพตัดต่อ เขายังไม่กล้าชี้ชัด
แอดบอกบังแป๊ะ
ฮะ
เขาบอกว่าแป๊ะซะถามหา ที่แป๊ะซะมันไลฟ์ขายของอยู่ไม่ใช่เหรอ ไลฟ์กับดิวอ่ะ
ใช่มันไลฟ์ขายของอยู่อ่ะแจ็คไม่อยากจะไปคือร่วมไลฟ์ด้วย
one two three อ๋อใช่ใช่
คือมัน เขาก็นั่งไลฟ์ขายของอยู่ก็ไม่อยากจะไปนั่งร่วมไลฟ์ขายของ ให้เขาขายของเขาไป
นั่นแหละ สิบสิบ สิบเจ็ดนาฬิกานะประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณบังแจ็คจะขึ้นไลฟ์ฝากทุกคนเข้าไปไปไปรับชมก็แล้วก็แชร์บอกเพื่อนกันเยอะๆด้วยนะฮะก็แชร์บอกกันเข้าไปดูนะฮะไปดูไปรับรู้ในสิ่งที่เราไม่ไม่รู้นะฮะสวัสดีครับคุณออม ไปรับรู้ในสิ่งที่ที่เราไม่รู้นะฮะในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นนะฮะกับสสนะฮะคนนี้นะฮะ ในในมุมมองอีกอีกแบบหนึ่งก็คือคนเรามันมีสองมุมใช่ไหมแต่ในไทยเราจะพูดไม่ได้นะแต่ต่างประเทศเขาพูดได้ ตอนนี้บังกำลังเนี่ยปริ้นเอกสารอยู่ ส่วนส่วนภาพที่อยู่ข้างบนนะฮะมันก็คือออกมาผลเอ่อ จากสถาบันนี้ออกมา ก็คือ อ่าสถาบันแรกก็คือเป็นภาพตัดต่อแล้วก็ต้องรออีกสถาบันหนึ่งนะครับว่าจะออกมาตรงกันหรือไม่ถ้าออกมาตรงกันก็ ทางเจ้าหน้าที่ต้องทางชุดทำคดีนะครับแล้วก็ต้องให้คำตอบเราแล้วล่ะนะครับว่าทำไม เพราะอะไร ทักทายบังแจ็คจากฝั่งยุโรปนะคะอ๋อโอเคครับตอนนี้บังน่าจะปริ้นเอกสารอยู่อะฮะ ฝากบอกต่อด้วยนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณบังแจ็คเขาขึ้นไลฟ์นะทุกคน นะฮะติดตามข่าวอ๋อขอบคุณมากพี่ อย่าลืมอย่าลืมไปช่องบังนะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ไอโอมาในเฟซผมบ่อยมากนะ
ไอโอเป็นยุทธอวตารน่ะเหรอ
แต่ว่าอีกคนนึง อายุอวตารมาแบบมาเฟซผมมาเฟซอาจารย์ ปานเทพมาอาจารย์เฟซอาจารย์ไอพี่หมพี่หมอ มาเยอะมากมาแบบมาเยอะ
อ๋อ มาเม้นป่วนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่
ก็ก็เอาง่ายๆก็คือก็คือก็คือเห็นก็บอกว่ามันมีเรื่องของอาที่คอยช่วยเขาเนี่ยมันพัวพันเกี่ยวกับการพนันหรือเปล่าเนี่ยอาจจะเป็นอวตารของพวกเว็บก็ได้บาง
ใช่ไหม ภาพวันนี้หนัน เน่นนะพอแล้วเห็นไหม
โอ้โห
เน้นเน้นเน้น เน้นเน้นเน้น
เนี่ยเขามาปริ้นเอกสารนะฮะ
โอ้ยเดี๋ยวบิน
เขามาปริ้นเอกสารเพื่อที่จะอะไรนะไปไปเปิดให้เราดูตอน ขึ้นไลฟ์ เตรียมข้อมูลเตรียมข้อมูลก่อนขึ้นไลฟ์
เตรียมข้อมูลเรียบร้อย พร้อมขึ้นพร้อมเดี๋ยวแจ็คลงไปฟังฟังพี่ดีกว่าเดี๋ยวปิดร้านก่อนแป๊บเดียว
โอเคครับขอบคุณมากครับบัง อ่าแล้วอย่าลืมนะสิบสิบเจ็ดนาฬิกานะครับโดยประมาณเดี๋ยวก็น่าจะปิดร้านเสร็จบังน่าจะกลับบ้านน่าจะขึ้นไลฟ์แล้วแหละทุกคนนะฮะพอบังขึ้นไลฟ์ผมก็ต้องลงไลฟ์แล้วแหละ นะฮะเราต้องรอบังขึ้นก่อนนะฮะบังขึ้นแล้วผมก็จะลงนะฮะแล้วก็จะไปที่ไลฟ์บังกัน เวลาห้าโมงนะเวลาไทยใช่ไหมครับใช่ครับเวลาไทย เมื่อกี้เขาก็ขึ้นมาบอกเขาว่าเขาไปกดกดไปกดเข้าไปในช่องอะไรไม่รู้เขาไม่รู้จักหรอกนะครับไปกดผิดก็ไป กดอะไรนะบังไปกดไอ้ ไอ้สิงโตให้เขาเขางงใหญ่เลยเขาบอก บังแจ็คไปกดส่งสิงโตให้เขาเขางงใหญ่เลยบังแจ็คก็งงเหมือนกันกดผิด กดผิด <coughs> อันนี้ต้องอันนี้ภาพของผมก็ดึงมาจากของอาจารย์ปานเทพนะเนี่ยเห็นไหมจะมีอาจารย์ปานเทพเขาจะลง เวลาไว้ด้วยเห็นไหมเนี่ย